เจ้สองคนเด้
เออ
ครับผมดึงกันที่พอ
ครับ ดึงตัวตาตัวตาเด้
เออ เออ เพิ่นบอกไว้เก้าสามคือสี่สี่หาตัวนี้บอกก่อนครับพี่ผมเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งเก้าสามหกแปดแล้วก็สี่ห้านะครับเนาะอ่าเพิ่นบอกก่อนครับพี่ครับผม แต่บัตรนี้บัตรเลขออกมันมาออกหกสามนะครับด้วย FC ครับอ่าเพิ่นมันที่สองมานี่ฝันว่าได้กุ้มเขาไง มีคนมาอ้อมฝันกุ้มเขานะครับ FC ผม ดึง
ดึงรถกองดากใส่เจ้าขวาง
เอออืม
เออ เออ
อุ้มดึงอยู่หันละ
เออครับอืม
อืม
ก็เลยดึงบ่ขึ้นบ่ตีงไรก็เลย
อืม
ก็ใช่กับห้องเว้าเจ้าที่เจ้าฐานเว้าปูเว้าหญ้าไปจังซี่นะ
เออ
น้ำเลิกได้อยี่ช่วง
เออเอาเว้ากับรถวะเถอะ
อ่า
แม่นในความฝัน
อืม เออ
เออ
อืม
ทะเบียนรถพันหกสามลงท้ายด้วยหกสาม
ตัวสุดท้ายหกสาม
ป้าดพี่น้องทำนอนมือสุดท้ายขั้นในท้ายค่ำนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ ดีผม อืม โอ้ยจัง
ตรงๆเลยหกสาม
เออ ครับผม เม็ดเดียว
อ่า
คือเก่า
เม็ดเดียวตัว
อ่า
อืม
เดียวเลย
ตัวเดียวเลยแล้ว
เออครับอืมอ่า
เอาบ่เบาหลายพี่น้อง
เออ
คนถาฟังแล้ว
เออ
งวดวันที่หนึ่งนี่แหละ
เออ
อ่า ไม่ได้พี่น้องสดสดร้อนร้อนๆครับผม
อืม
อ่า เป็นจังไดพอ
คืออยู่บ้าน
เออ
บ้านเก่า
อืม
เออ
อยู่บ้านเก่าก็คือกับกับอยู่เมียเมียเก่า
โอ้โหเนี่ยหลายตัวนี่
อืม โอ้ฝันเห็นเมียเก่าเห็นบ้านเก่า
พูดละบ้านทั้งโน้นสะอาดพุ่นละ
อ่าอ่าบ้านเก่าบ้านที่
อืม อืม
พ่อง่ายๆมาอยู่นี้
อืม
ก็เลยมาเอากับผู้นี้ก็เลยมาอยู่พี่
อืม เออ
อ่าครับผม
มาอยู่บ้านเมียผู้นี้อันอยู่ผู้นั้นเป็นบ้านเมีย
ครับ
อ่า
อืม
บ้านเมียก็เครื่องบ้านเจ้าของมาละ
เออ
โอ้
บ้านเมียเก่าแต่ว่าบ้านเจ้าของหนละอืม
บ้านเกิด บ้านนั่นละบ้านนั้นพ่อไว้นํไป
เออ เออ
เออน้ำหา
หาละ
ครับ
เด็กแตกก็น้ำหา
ว้ายน้ำหาอยู่อยู่ในป่าอ้อยพุ่นนะ
โอ้ เออ
เออ
ว่ายคนดังเด้ต้องน้ำหาเด้
เออแม่นแหล้ว
อะไรอยู่อันมันก็เขาเจ้าไปยังไงมากเลย เจ้าอยู่กินจังเลยเจ้าเอาผัวไม่เจ้าอยู่ดีมีสุขบ่ว่าซั่น
โอ้ถามเขาอ่ะ
ถามถามเมียเก่า
อืมอืม
แต่ว่าบ่บ่ได้เอากันแต่ว่าเป็นเมียเก่าอยู่
อ๋อ
เออนี่
อ๋อเออ
แต่ว่าไปไปพ่อ
นี่
เอ
นะถามข้าวถามหยังไปนะ
อ เออ อืมอืม
เออคนเคยผูกแขนกันมาเนาะ
เออ
เออเคยอยู่ร่วมกันมาพ่อนา
อืม
บ้าน
ก็ต้องถามตัว
อืมเมียผู้เมียก็เลยตอบว่าโอ้ข้อยก็ลำบาก ก็เจ้าจ้างไปเฮ็ดหยังก็ได้ไป
อืม
อ่า
ไปกู้มัน ไปตัดไม้ตัดฟืนแบกไม้แบกหยังตัดอ้อยตัดแอกก็ได้ไป ตามผมไปตัดอ้อยอยู่พุ่นก็
อืม
เราก็ลำบากอีหลีไปไป
เออ
ตามเห็นเห็นกันว่าต่อไป
อ่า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 
เออ
ผู้ผู้เป็นเมียนี่
อืมอืม
เมียเก่านี่
ครับผม
เออ
ว่าไปตลอดตลอดเพราะแบบนั้นล่ะก็ดีเลยไปเรียนไปเรียนเฮียนลุง
อืม เออ
ลุงกับลุงกันเมียผู้นั่นละเมียเก่าละ
เออ
ลุงไปชวนไปเลี้ยไม้บัดนี้
อื
เออ
ม
ไปเลี้ยไม้เอาไปเลี้ยไม้ตัวข่อยจะข้าวเนี่ยว่า
อืม
ข่อยสิให้เงินเนาะเลี้ยเจ้าเลี้ยสอบเลี้ยอันมีจักบาทเลย
อืม
อืม
มันบ่ได้แพงดอกก็ตามเลื่อยซอยลุงไปซะละ
อืม
เลื่อยไม้ตะกี้มันเลื่อยไม้เฮาเลื่อยสองคนเด้
เออ
ครับผมดึงกันที่พอ
ครับ ดึงตัวตาตัวตา
เออ เออ
อ่า
เด้
เออเออ
อยู่คนละฝั่ง
เออ
อืม
โอ้ยน้องก็บ่อยากได้ปานใดดอกลุงเงินนั่นน้องก็อยากซอยซื่อๆนี่ล่ะ
อืม
เออ
คันบ่เอาก็สิบ่มีแนวซื้ออยากซื้อกินเนาะ
อ่า
อืม
เอ้าลุงใส่เม็ดละหกสิบห้าเม็ดละหกสิบห้าบาท
โอ
อื้ ม
อืม
ค่าเดียใหม่
เออ
อ่า
เม็ดเม็ดหนึ่งมันก็สองศอกเนาะ
เออ
อ
อืมสอืงศอกเอิ้นเม็ดหนึ่ง
ม โอ
ร้อย้ร้อยเส้น
อ่าอ่าอ่า
อืม
ร้อยเส้นเขาเอิ้นเอิ้นเม็ดหนึ่ง
เออ
เลยเอาน้ำเป็นเม็ดละหกสิบห้าบาท
โอ
โอ้
อืม้
แบบนี้แต่ว่าจักจักเดียวแล้วว่าเดียวแล้ว
อ่า
ป้าเพิ่นเลยเอิ้นไปกินข้าว
โอ
โอ้โท้
อืม
เอิ้นไปกินข้าวได้หยังกินละป้าเอ้ยเฮ้ยข้อยต้มไก่เอ้ยกำลังร้อนๆอยู่นี่มาว่าเห็นว่ากิน
อืม
เออ
อ่า
ข้าวแล้วกันมันต้องไปเลี้ยอีกว่าเห็นว่า
เออเอออืม
กินก็กินก็คือว่าบ่ได้กินนี่ล่ะแต่ว่าในนามว่าไปไปกินข้าวซื่อๆก็บ่ได้กินบ่ได้หยำบ่ได้หยังอื่นลงท้องลงหยังดอก
เออ โอ้อืมอืมอืม อืม เออเออเออ
แต่ว่าเจ้าในนามว่าเอิ้นไปกินข้าวซื่อๆ
โอ้อืม
บัดนี้ก็คือยังปรากฏว่าแล้วๆนี่ล่ะ
อืม
แล้วๆแล้วก็ว่าสิมาเลื่อยมาเลื่อยไม้อีก
เออ
มาเลื่อยไม้อีกก็กำลัง จับเลื่อยล่ะอืมอยู่อยู่คนละข้างกับลุงอะ
อืม อืม
เด็กน้อยไปกันเขามายามเบ็ด เขามาใส่เบ็ด
เออ
เอาเลยบังเอิญ
อ่า
เออ
เฮ้ยจะเลือด
โอ้
โอ้ด้วยหูเมีย
แล้วเลย
เออ
อืม
โอ้เขาเอื้อนเสด็จเลย
จะเลือดเลย
อืม
เขามาใส่เบ็ดเนี่ยมาไต่กบไต่ป่าไต่อิหยังน้ำให้หน้านี่เขามาว่านี่ยังเขามามาหลังไฟอยู่นี่บัดนี้มาหลังไฟก็ปักหนีก็ว่าเปลี่ยนเงินพูดโถนอนก็บ่ได้นอนบัดนี้
เออของของแท้เลยเสด็จอยู่กับนี่เลย เอ้ามันเป็นไปได้บ่ว่าฝันเห็นเมียเมียเก่าเห็นบ้านเก่าเห็นผู้เก่าเนี่ยเลขตัวเก่า
อืม
อ่า
ก็ก็พิจารณาเบิ่งเอา
อืม
อ่าพิจารณาเบิ่งเอา
บ้านก็บ้านเก่าเมียก็เมียเก่า
เออ เออ
อ่า
อืมอยู่นำกันมาบ่น้อยปีได้ลูกนำกัน
อืม
สองคนพุ่นล่ะ
โอ้
กับผู้นั้นก็ได้
แต่ว่าไปเรื่อยไม่เขาให้เม็ดละ
หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาท เอ้ามันอาจจะเป็นได้เนี่ยเม็ดหนึ่งกับเม็ดหนึ่งกับหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
อืม
หนึ่งหกห้า
อืม
เห็นวะ
อืม
เออ มีโอกาสดิหนึ่งหกห้านี่
โอ
อืม
้ว่าคนว่าคิดเม็ดละ
เออ เม็ดละหกสิบห้าบาทไหม
อืม
อืม
นี่ล่ะที่จะมันจำได้มันก็จะเดือดก่อน
อืม เออ เด็กน้อยครับเมื่อได้เสด็จก่อนเลยอืมเอาเด็กหน่อย
บ่นจะเลือดดอกหูเมีย
เอาหัวเมือก่อน
อ่าอ่า
อืมหูเมียเลย
นะครับผมอันนี้ เด็กหน่อยมาเอิ่นนะครับแล้ว FC กับผมนะเด็กหน่อยมาเอิ่นนี่ของจริงมาเขามาได้กบได้เขียนอยู่นี้
อื ม
มาไต่กบไต่เขียด้
โอ ครับผมอืม
อื ม
อืมก็แห่งว่าตองวดเนาะอ่าเพิ่งฝันวันพระพอดีคืนวันพระพอดี แต่ว่าบ่ทันมีใครบอกฝันไปเกี่ยวแตาบ้านเก่าเฮือนเก่าอ่ามีแต่ของเก่าๆเ
อ่า
เมียก็เมียเมียก็เมียเก่า
กิดเลยว่า อ่าเมียกับเมียเก่าอืมปฏิว่าคันบ่ถามอายุเมียเนี่ยเมียอายุเท่าไหร่เมียเก่า
อ่า
เท่าไหร่มันห้าสิบบ่ทันถึงหกสิบหรอก
อืม
ที่เป็นที่เป็นน้องผมอยู่หลายปีอยู่
อื
อืม
ม
แต่ว่าจำบ่ได้
จำบ่ได้
อืม
เออเอาคือว่าเกี่ยวกับเลขตัวเก่าหั่นล่ะไป
อืมตัวเก่าล่ะพี่น้องตัวมันออกไปบ่แน่แหละ
เออ เออเออ
ว่าหกขามนออกไปแล้ว
เออ
ออกบน
ออกบนซ้ำ
เบ่เพิ่จะลงล่างตัวบาทนี่
เออขามันลงล่างเฮงไดบ่ดิ
บอก เพราะว่า
เออคัดกันหกสามขึ้นบนเฮงได
อ่า อ่า
อ่าบ่เกี่ยวกับของเก่าๆเด้
อืม อ้าว
ครับผม
นี่แหละมันก็เป็น
อืม
บอกได้ซ้ำนี่ล่ะผมกับฝันซ้ำนี่เนาะ
อื
ครับผมอืมอ่าหนึ่งเม็ดนะครับนะอืมก็มีเลยมีหนึ่งหกหาครับพี่ครับผม
มครับผม อื ม อืม
ก็ถือว่า อ่าเลขตัวเก่ายังมาแรงครับ อืมอ่าแนวทางของพ่อคำนะครับเด้อ FC ครับผม FC ก็ไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะขอฟันแม่นขนาดนี้อ่า
อ่าเบิ่งแล้วก็ นี่ก็
อืม
นั่นก็พูดละเลาะๆเอ่อสิออกจังเงิน
โอ
อ่า
้
นั่นไหม
อ๋อ
ว่ากัน
ถ้าเจอได้อีก
อ่าคอยมานำไม่ให้ขามันชัดเจนกว่านี้
อื ม
จะ
อืม
อืม
มาบ่อยหลายมาบ่อยหลายมันก็
เออ
เบ้าไปหลายหลายโตหลายนั่น
อ่า
เออ
บ่ได้
ไล่
จับจุดบ่ได้นะ
ไล่ไปอีกเด้อเจ้
เออ เออ
อืม จับจุดบ่ได้
อ้าว
เออมาตาตองวดกับโค้งสุดท้ายก็ว่าอะไรเนาะครับเนาะ FC ครับผมอืม